ครับ สวัสดีครับ
วันนี้ทำงานหรือเปล่านะ
ทำงานพี่จะกลับบ้านแล้วพอดีพี่โทรมาก่อนเนี่ย
โอ้โหเป็นความผิดขอโทษน้องขอโทษ
อืม ครับไม่เป็นไรครับพี่อือฮึ
ตลาดหุ้นขนาดนี้จะกลับไปทำอะไร
ทำไรก็แกว่งอย่างเงี้ยพี่ volume ก็หาย
ค่ะ
อืม หายแต่กำไรไม่หดนะ
ค่ะ
ครับผม ก็กลุ่มหลักๆก็นิ่งๆนะฮะ ขึ้นมาก็
ค่ะ
ลอยๆขึ้นมาแบบไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ก็ระวัง
ค่ะ
อย่างที่บอกไปตอนเช้าก็คือกรอบบนประมาณ1310 1315นะครับ
ค่ะ อืม
ก็ให้ระวังการย่อจากบริเวณดังกล่าว
ค่ะ
ครับผมกรอบล่างก็คืออยู่ที่ช่วงประมาณสัก1285ถึง1295ประมาณเนี้ยครับ
อืมค่ะ
กลุ่มหลักก็พลังงาน ก็นิ่งๆนะครับ ตาม ราคาน้ำมันดิบก็มีข่าวเข้ามาอีกเล็กน้อยว่าทาง ซาอุกับเวเนเขาจะคุยกัน
คุยกันทั้งโลกเลยนะฮะเรื่องคุย
นะฮะ ก็เห็นคุยกันมาหลายรอบไม่ทำอะไรสักที
ค่ะ
นะฮะก็ติดตามว่าจะ หารือกันเพื่อนำไปสู่การ ตัดสินใจลดกำลัง ผลิตหรือเปล่านะครับแต่ข่าวก่อนหน้านี้เหมือนทางซาอุอยากดู
ค่ะ
supply ของอิหร่านก่อนว่าเข้ามาเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับจากที่ยุโรปกับสหรัฐยกเลิกการคว่ำบาตรไป นะฮะก็ถ้าหากมันมีข่าวลดกำลังการผลิตก็จะทำให้ราคาน้ำมันมันจะทะลุกรอบบนที่ประมาณสัก34 35เนี่ยไปสู่ประมาณใกล้ๆ40เหรียญได้นะครับแต่ว่า
อืม
ก็ยังไม่เกิดต้องติดตามดูก่อนนะครับสื่อสารก็
ค่ะ
ดู upside ก็ยัง จำกัดอยู่ นะฮะ ดูกลุ่มหลักตอนนี้3กลุ่ม ICT พลังงานนิ่งๆแบงก์ก็นิ่งๆนะฮะ
ค่ะ
มันก็ใส่แค่ว่าหลายๆกลุ่มมันขึ้นอย่างนี้อย่างละหน่อยก็ทำให้เซ็ตบวกประมาณ 5-6 จุด
อืม
ครับผม
ค่ะก็ไม่ต้องทำอะไรใช่ไหมหรือว่ามีกำไรก็ขาย
ครับกำไรก็ขายไปพี่อ่าฮะนี่ผมพูดนี่ผมให้มาหลายตัวขึ้นเหมือนกันนะพี่
ให้มาตัวไหนขึ้นนะ
สัปดาห์ก่อน วีไว้อย่างเงี้ย
อ๋อไว้ ขึ้นค่ะ
นะครับผมก็ขึ้นตลาดมันดีอะพี่ยังไงมันก็ตามเป้าก็ได้อะ
อืม ค่ะค่ะ
นะครับเดี๋ยวคนฟังมันจะหาว่า
ไม่ได้อะไรเลยอืม
ผมไม่คนฟังหาว่าแบบเอ้ยก็หุ้นมันขึ้นนี่ อ่าฮะแนะนำมาก็เลยขึ้นผมเลยพูดกันไว้ก่อนไงว่าตลาดมันขึ้น
อ่ะตัวไหนที่ให้แล้วขึ้นนะพูดมาสิยืนยันมาสิ
ไม่ต้องพูดหรอกพี่เพราะว่าคนซื้อตามก็รู้อยู่แก่ใจอ่ะ
<laughs>
ผมไม่อยากพูดอะไรมากพี่
อ๋อค่ะค่ะคุณอ๋อง
ผมพูดน้อยๆดีกว่า
คุณอ๋องวันนี้คุณอ๋องต้องพูดดีๆพูดบวกๆนะ
ครับ ใช่ใช่ลืมพี่โอ้ยถ้าผมลืมพี่
คุณอ๋องห้ามมาพูดอะไรแต่ ปิดเดอะบอยแต่เบิร์ดแต่เบิร์ดอะไร
<laughs> ผมลืมโอ้ยผมเผลอไปเยอะเนี่ยดูดีนะพี่
อย่านะอย่านะต้องขึ้นดีนะคะพี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> โอ้ดีนี่พี่ปรามผมนะเนี่ย
ปรามไว้ก่อนนะเดี๋ยวทั้งปีเดี๋ยวเหนื่อยนะ
ปรามผมก็พูดเหมือนกันเลยพี่มัน นะครับเราก็คือนี่แหละมันก็ trading ไปตลาดมันก็ยังไม่น่ากลัว
ค่ะ เดี๋ยวเอาดูหุ้นที่เคยให้แล้วเขียวบ้างสิเผื่อมันจะเขียวเขียวเขียวไปอีก ตัวไหนอะ
เขียว เขียวก็โอ้โหพี่ถ้าไล่มันดูมันก็ขึ้นกับหมดเลยพี่มันทยอยขึ้นเพราะว่าอะไรเพราะตลาดมันขึ้นไง
Wise รู้ก็พูดสิพูดสิวันนี้วันดีพูดดี
เออ ฮะวันดีอ๋อพูดดีก็ไล่มาเรื่อยพี่ WICE ก็ขึ้น
เออเออ
เออแล้วก็อะไรนะUV ก็ขึ้น
ค่ะ
อืม
เออเขียวเนาะเออ
นะฮะ แอซิมาอะไรที่แนะนำมาตั้งนานแล้วก็ขึ้น
อาซิมา
เออยูนิค
อาซิมานี่มันจะ5 บาทแล้วนะอุ้ย5 บาทโอ้โห
อืม ครับมันก็ทยอยไล่ขึ้นนะพี่ไม่มีอะไรเอาณปัจจุบันดีกว่าพี่
ค่ะค่ะ เชิญค่ะมีให้ไหมให้ดูพรุ่งนี้พี่ซื้อวันนี้พี่จะดูก่อน
อืม นะ ก็เนี่ยพี่ MTLS มาลงไหมพี่ซื้อแล้วเนี่ยเมืองไทยลิสซิ่งเนี่ย
MTLS นะคะ
อืมครับ20.9 21 บาทพี่
อ๋อค่ะคุณอองให้ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว
ฮะ ใช่แล้วก็จุด cut loss ก็คือ จุด cut loss pricing อยู่ที่ประมาณ 20.4 พี่
ค่ะค่ะ
20.4 แล้วก็ถ้าตอนบ่าย ความจริงผมก็ให้ C Oil นะแต่มันขึ้นไปแล้วไง
อ๋อเหรอให้ขึ้น
มันขึ้นมาเร็วมากเลยอะผมให้ผู้นำตอนบ่ายของลูกค้า
เหรอ
SBS เนี่ยครับผม
โอ้ได้ตังค์ไป10%เลยเหรออู้เก่งเนาะคุณอ๋องเก่งเก่งเนาะ
อืม อุ้ยส่วนความปากครับพี่
นั่นแหละเขาให้พูดดีพี่ก็พูดดีไงพูดดีกับน้องไง
พี่ พูดดีอ๋อ พี่บอกวันนี้พูดดีแต่พี่ไม่จริงใจใช่ไหมพี่
แหมพูดให้มันออกมาดีที่เหลือก็ว่ากันเนี่ยน้องเออพูดให้มันดีก่อน
พูดเล่นพี่พูดเล่น เออ
เก่งเก่งเก่งซีออย
นะฮะอ่ะอีกตัวหนึ่ง ASK อ่ะมันยังไม่ขึ้น
ตัวไหนนะคะ
เอเชียเสริมกิจลิสซิ่ง
อ๋อ ASK นะคะ
ASK มันยังนิ่งๆอยู่ 20.4
อืมอืม
ครับผมต้าน 21.8
21.8ใช่ไหมคะอืมอืม
อืมครับผม cut loss 19.8
ค่ะอืม
ครับอันนี้มันก็ผมว่าน่าจะเบรกนะ มันขึ้นมาเบรกตัว มันจะขึ้นมาทดสอบจุดสูงระยะสั้นเดิมพี่แถวนี้พอดีเลย
ค่ะ
เนี่ย ASK เนี่ยจุดสูงระยะสั้นเดิมมันที่ประมาณ20.6
ค่ะ 20.6อืม
20.6ตอนนี้ 20.5
อืมอืม อืมอืม
นะฮะ
อ่า
ผมมองรอบนี้น่าจะผ่านนะวอลุ่มเข้าเนี่ยถ้าผ่านก็ถัดไปเป้าก็คือ
ค่ะ
21.8
ค่ะค่ะเออ
ครับผมส่วนไอ้ตัว C Oil เนี่ยเผอิญมันขึ้นมาชนแนวต้าน 5.35 แนวต้านบางๆนะฮะ
อ๋อให้กับลูกค้าไปแล้วเนาะอืม
แล้วย่อก่อน
อืมอืม
ก็ถัดไปประมาณ 5.7
อ๋อคุณอ๋องจริงใจเนาะแกบอกให้ลูกค้าก็บอกเนาะอืมอืมอืม
ครับแม่มันใน paper พี่
ค่ะ ค่ะ
อาจจะไม่มีคนซื้อก็ได้พี่
<laughs>
<laughs> อาจจะไม่มีลูกค้า SBS ซื้อเลยก็ได้พี่อาจจะเป็นโบรกอื่นที่ซื้อก็ได้
อ๋อเหรอ <laughs>
ผมไม่รู้เหมือนกันนะฮะ
เออเออ
ครับผมแต่ถ้าซื้อก็ดีใจนะฮะแสดงว่าเหมือนกับเขาก็
อ่าซีรีส์ เออ
ยัง เหมือนแบบเชื่อเราอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะเออโอ้บอกคุณอ่ะ
สามารถซื้อแล้วกำไรผมก็มีความสุขอะพี่
เออเออทำไป
นะครับ
ซีรีส์เอสล่ะคะ
ซีรีส์ H
มาแตะที่822เลยนะ
S50 H16 2นะพี่
ค่ะ
ก็ตอนนี้818แล้วพี่ลงมา818แล้วผมมองมันก็มัน
ค่ะ
ไอ้ขึ้นอย่างเงี้ยมัน น่ากลัวไงขึ้นแบบลอยๆขึ้นมา volume ไม่เข้ามันก็ไม่มีใครเล่นไงวันเนี้ย
อืม
มันก็ ถ้าใครแบบว่าเปิด long อยู่ก็แบ่งปิดไปก็ได้นะอะไรเงี้ย
อืมอืม
เพราะว่าจุดเล็กฟิตรันก็คือ810นะพี่
อืมอืมอืม
มันจะลงให้ ขาดทุนกำไรมาอีกตั้ง8จุดเหรออะไรเงี้ย
อืมอืม
อาจจะแบ่งไปบ้างก็ได้อะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็ อาจจะไหลลงมาที่ประมาณ810แนวรับแรกไง
ค่ะ
แต่ว่าคนที่จะเปิดใหม่ก็อย่าเพิ่งทำอะไรรอก่อนนะครับ
ค่ะ
ก็คือแนวรับ810แล้วก็805
ค่ะ
810 805แล้วก็หลุดต่ำกว่า800จุด cut loss
ค่ะ
ยังแนะนำ open long นะฮะ
ค่ะ
ส่วนคนมีอยู่ก็อาจจะปิดไปบ้างตรงนี้เลยหรือว่าต่ำกว่า810 ปิดสถานะล็อก
ค่ะ
profit
ค่ะอ่ะ
นะครับ ส่วน
ทองขึ้น
ทองคำ
อืม
ก็เป้าถัดไปก็ประมาณ1180นะพี่
อืม
1180 1190อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับผมแล้วก็หลุดตอนนี้มันขึ้นมาก็ ยกขึ้นมาที่ประมาณสัก1164 1160 spot rate
ค่ะ ค่ะ
ก็ยังเป็น open long อยู่
ค่ะทองขึ้นตรุษจีนเนาะ
ขึ้นตรุษจีนใช่ครับผม
ค่ะค่ะอ่ะได้ค่ะป้ากลับบ้านนะ
ในชา
อืม
เปล่าพี่ยังไม่อยากหรอกผมพูดเล่นพี่
เอาเหรอคิดว่าเรื่องจริงเนี่ย
ครับ ผมต้องอยู่ ดูตลาดก่อนพี่
<laughs> อ๋อค่ะค่ะ
ครับผมพรุ่งนี้ก็คือ ก็มันก็ยังปิดอยู่นะตลาดภูมิภาคอ่ะส่วนใหญ่ปิด3 วันวันที่8 วันที่9วันที่10
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ครับผมแต่วันนี้ volume trade ของบ้านเราอาจจะขึ้นมาบ้างเพราะว่าวันนี้วันเที่ยวไงพี่
บาง ค่ะค่ะ
เขาเที่ยวกันไงส่วนใหญ่คนไทยเชื้อสายจีนอะไรเงี้ย
ค่ะค่ะ
ห้ามทำงานครับผม
ค่ะขอบคุณนะ
โอเคครับ
ค่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะนั่นก็เป็น